สวัสดีค่ะ เอฟซีทางช่องนะคะ มื้อนี้ก็มาตามแนวทางเลขเจาะ และเลขประจำวันของทางช่องนะคะ ของทางช่องสงกรานต์นะคะ มื้อนี้ก็มาตามแนวทางเลขเจาะค่ะพี่น้อง กะบ่เข้าดอกค่ะ งวดก่อนเข้าแต่งวดวันที่ 17 มกรานะคะ เข้าอยู่ 17 มกรา เข้า 79 นะคะพี่น้อง เจาะ งวดนี้ งวด 16 เอ้ย งวดที่ผ่านมาคือ 1 กุมภา กะบ่เข้านะคะพี่น้อง เจาะได้ 82 กะบ่เข้านะคะ แต่งวดนี้กะคันหันจะบ่ตามนะคะพี่น้อง หันจะบ่ตามกะย้านเข้าเนาะพี่น้องเนาะ เลขกะมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นกะเบิ่งแค่เป็นแนวทางเนาะค่ะ หรือว่าเบิ่งเพื่อความสนุกสนานเนาะค่ะ มักกะจัด ขัดกะผ่านเนาะค่ะพี่น้อง ทางช่องกะเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เป็นสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะพี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทุกคลิปทุกขั้นตอนทุกอย่างเนาะค่ะ ก็เป็นแค่แนวทางค่ะ มื้อนี้ก็จะมา ทางช่องก็จะมานำเสนอเลขเจาะเนาะค่ะพี่น้อง เลขเจาะค่ะพี่น้อง 16 กุมภาพันธ์ 67 เนาะค่ะ 16 กุมภาพันธ์ 67 ก็มาแล้วเนาะค่ะ ทางช่องก็เจาะได้ตัวนี้เนาะค่ะพี่น้อง ไปอยู่ข้างนั่นบ่ถนัดค่ะพี่น้อง ก็เลยมาข้างนี้นะคะ เลขเจาะตัวนะคะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ สูตรนี้ ผู้ใดจะแคปหน้าจอไปเฮ็ดนำก็ได้ค่ะ บ่แพงสูตรนะคะ ก็มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้มาเนาะค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้มาก็เลยมาเจาะลองเบิ่ง งวด 79 ก็เข้าอยู่ แต่งวดหว่างหั้นเจาะได้ 82 บ่เข้าค่ะ นี่ค่ะ งวดนี้ก็เจาะได้ 3 กับ 5 ค่ะ ก็เลยจับใส่กัน 35 ก็กลับนำแน่เด้อค่ะพี่น้อง กลับนำแน่นะคะ ก็ฝากเป็นแนวทางเนาะค่ะ แต่เฮ็ดบ่ยากเนาะค่ะ กะหน่วยบวกร้อยนะคะ หน่วยบวกร้อยนะคะ แล้วกะร้อยบวก 10 10 บวกหน่วยเนาะค่ะ ก็จะลงมาแบบนี้เนาะค่ะ จะเป็นหลักร้อยบวกหลักหน่วยนะคะพี่น้อง หลักสิบบวกหลักหน่วย ก็จะบวกลงมานะคะ หลักสิบบวกหลักหน่วยบวกลงมาก็ถูกต้องแล้วนะคะ หลักร้อยบวกหลักสิบก็เอาลงมาค่ะ ก็มาบวกลงมาอีก ก็ได้แบบนี้นะคะ ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ ง่ายๆ ค่ะ ง่ายๆ วันนี้ก็จะเป็นเลขประจำวันเนาะค่ะ ประจำวันงวดหว่างหั้นกะบ่เข้าเนาะค่ะ งวดหว่างหั้นกะมา 06 นะคะ มี 06 อยู่ แต่ว่า 6 กับ 9 ก็เป็นตัวเดียวกันเพิ่นว่าเนาะค่ะ งวดหว่างหั้นกะบ่เข้าดอกค่ะพี่น้อง หาหลักฐานมาให้เบิ่งค่ะ งวดหว่างหั้นนี่แหละค่ะ มาตัวนี้เนาะค่ะ เป็นวันพฤหัสบดีเนาะค่ะ 1 กุมภา บ่เข้าค่ะ ตัวกันกะผิดแต้มเดียวนะคะ 08 เป็น 09 ตัวเด่นกะมา 05 06 เนาะค่ะ ลงล่าง คันแม่นเข้าก็คือ คันเอา 6 กับ 9 ก็เป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะพี่น้อง งวดนี้ก็มาแล้วค่ะ เป็นวันศุกร์เนาะค่ะพี่น้อง วันศุกร์ วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 67 นะคะ เป็นเลขวันศุกร์เนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ชุดเต็มนะคะ ผู้ใดมักกะจัด ผู้ใดขัดกะผ่านนะคะ เป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 67 นะคะ ชุดตัดเลนค่ะพี่น้อง บ่มักนำแอดกะเบิ่งเอาเด้อค่ะ เบิ่งเอาตัวเต็มเพิ่นเด้อค่ะ ชุดเต็มเด้อค่ะ นี่ค่ะ ชุดตัดเลนก็มีนะคะ คลิปนี้ก็สั้นๆ ค่ะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดซับสไครบ์ให้ทางช่องแหน่เด้อค่ะ มักกะจัด ขัดกะผ่านนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชมนะคะ ขอให้โชคโชคหมานหมานนำกันค่ะ ในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 67 นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ